ช่วงนี้ก็ได้พูดถึงการเข้า ฌานสมาบัติแล้วก็ผลสมาบัตินะซึ่ง พูดถึงเรื่องของการทำสมาธินะการทำสมาธิผลของสมาธิก็คือการที่เราได้ตรวจสอบ เรื่องของฌานสมาบัติ ส่วนการเจริญวิปัสสนากรรมฐานคือการเจริญปัญญาการตรวจสอบ ผลก็คือการเข้าใน ญาณสมาบัติ <coughs> นะซึ่งก็มี วิธีการ ว่าการที่เรา ศึกษาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรจะต้องมีผลมีเหตุมีผลเสมอเช่นการให้ทานเนี่ย ผลของการให้ทานคือเราได้สละ ได้มีชื่อเสียงมีความสุขเป็นมีที่รักเป็นคนมีที่รักในปัจจุบัน ลมหายตายจากไปก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็น ที่หวังนี่ การรักษาศีลก็เช่นเดียวกันเรา มีความสุขในปัจจุบัน เป็นที่รักในปัจจุบัน ลมหายตายจากไปก็มี <coughs> สุคติเป็นที่ไปก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเป็นที่ไป การที่เราเจริญสมาธิฝึกสมาธิเราก็มีความสุขสามารถเข้าฌานได้ในปัจจุบัน มีความสุขความสงบในปัจจุบันแล้วก็ลมหายตายจากไปก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติตลอดถึงพรหมสมบัติเป็นที่ไปคือผลของสมาธิ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานตามหลักของอริยสัจตามหลักของสติปัฏฐานทั้งสี่หรือตามหลักของมหาสติปัฏฐาน เรามีความสุขในปัจจุบัน นะสามารถได้ผลของญาณ คือเข้าสมาบัติได้ในปัจจุบันตรวจสอบผลได้ในปัจจุบัน ว่าเป็นพระโสดาบัน ผลของมันก็คือเราจะเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ สกิทาคามีเราจะเกิดอีกไม่เกิน1ชาติส่วน พระอนาคามีก็จะเกิดในชั้นสุทธาวาส ตาม กำลังของ อินทรีย์5พละ5คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและก็ปัญญา ก็จะเข้านิพพานที่นั่น ส่วนเราเจริญอิทธิบาทสี่ที่เต็มบริบูรณ์ 100% ก็มีผลก็คือทำให้เรา สิ้นภพสิ้นชาติ เป็นพระอรหันต์ไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิด อีกต่อไปได้ผลคือการดับ ภพชาติตัดภพชาติได้สิ้นเชิง เราจะเห็นว่าการทำอะไรก็จะมีเหตุมีปัจจัยมีเหตุมีผลเสมอ มีเหตุมีผลเสมออยู่อย่างนั้น เราทำดีความดีก็ตามให้ผล เราทำชั่วความชั่วก็ตามให้ผล พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัย ดังนั้นใน คนบางคนที่เขาเคยให้ทานไว้ เมื่อเขาเกิดมาในปัจจุบันชาติ ถึงจะเกิดในตระกูลที่ยากจนเป็นชาวไร่ชาวนา แต่ในอดีตชาติเขาเคยให้ทานไว้ อย่างไรเสียเขาไปอยู่ในสถานที่ใด เขาก็จะมีความร่ำรวยมั่งคั่ง มีชื่อเสียงลาภยศบริวารตามมาแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ในเพศใด เพศชาย เพศหญิง เพศนักบวช หรือคฤหัสถ์ญาติโยม หากว่าเขานะเคยสั่งสมเรื่องการให้ทานการรักษาศีลไว้เนี่ย อย่างไรเสียทรัพย์สมบัติเหล่านั้น เวลามันให้ผลบุญกุศลเหล่านั้นมันให้ผล มันไม่ผิดตัวตนแน่นอน ใครทำอะไรไว้ก็ได้รับผลอย่างนั้น อันนี้คือมุมมองง่ายๆ การมองเหตุมองปัจจัยง่ายๆ ในยุคปัจจุบันคนเนี่ยไม่มองให้ครบเหตุไม่ให้ครบปัจจัย พอเห็นใครเขารวยหน่อยก็อิจฉา หรือบางทีเห็นพระเขามีลาภสักการะชื่อเสียงแก้วแหวนเงินทองคนถวายรถถวายปัจจัยสร้างกุฏิสร้างศาลาสร้างโบสถ์อะไรใหญ่ๆโตๆสวยงามก็มองว่าพระนี้โลภมาก พระนี้มีกิเลสตัณหามาก พระสะสมกิเลสตัณหา พระอยู่หรูกินสบาย ขี้เกียจแล้วได้ดีอย่างนี้เป็นต้น มักจะมองว่าขี้เกียจแล้วได้ดี วันๆเห็นทำอะไรกินแล้วก็นอน บ้านก็ไม่ต้องเช่า ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ถึงเวลาก็มีคนเอามาถวายมากินอย่างเงี้ย โดยเขามองแค่ปัจจุบันในชาตินี้ที่เขามองแค่ว่าทำไมเขาสบาย เขามีกินมีใช้ มีที่อยู่มีที่อาศัยนะ มองง่ายไปแค่ไป หากว่ามองตามหลักเหตุตามปัจจัยในทางพุทธศาสนา โอ้ พระเหล่านั้น ในภพชาติที่ผ่านๆมาท่านเคยให้ทานไว้ เคยรักษาศีลไว้ ท่านเคยเจริญพรหมวิหารธรรมไว้ ถึงเวลาท่านก็มีลาภสักการะชื่อเสียงแก้วแหวนเงินทองบริวาร สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าก็ยืนยันแล้วก็ไม่เคยอิจฉาลาภสักการะเหล่านี้ เหมือนท่านจะเดินทางสมัยแต่ก่อนท่านจะถามว่าหลวงพ่อศิวลีอยู่ไหม หลวงพ่อศิวลีมาหรือเปล่า หากว่าหลวงพ่อศิวลีมาด้วยก็จะไปเป็นร้อยเป็นพันขนาดไหนก็ไม่ต้องกลัวอดข้าวอดน้ำ ที่อยู่อาศัยก็จะบริบูรณ์พร้อมพูน ไม่สำเร็จด้วยบุญของหลวงพ่อศิวลี ก็จะสำเร็จด้วยบุญของพระพุทธเจ้า ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นเฉพาะหน้าเราอย่าเพิ่งเชื่อหรืออย่าเพิ่งฟันธงโอ้ไม่ดี <laughs> ไม่ถูกต้องอย่างนี้นะ ทุกอย่างที่เราเห็นมันเป็นบุญของคนอื่น ทุกอย่างที่เราเห็นที่คนอื่นประสบเคราะห์กรรมก็มันเป็นกรรมของเขา เป็นการกระทำของเขาที่ให้ผล ทุกอย่างที่เราเห็นได้ยินคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ ก็เป็นบุญเป็นเหตุเป็นกุศลของเขาที่มันตามมาให้ผล แม้แต่การกระทำของเรา ตาดูหูฟังปากที่พูดจิตที่คิด ทุกอย่างมันก็จะมีการให้ผลตลอดเวลา ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยสอนให้คิดดีทำดีพูดดีอยู่ตลอดเวลา เวลามันให้ผลแล้วมันก็จะเป็นสิ่งดีแก่ตัวเรา